ร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ร้อยสามสี่ ประมาณร้อยสามสี่ร้อยสามห้าพุ่นแล้ว
แม่นบ่ครับ
ครับประมาณเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณสามห้าหรือดอกนี่
ครับ
กันตามนี้ปะ
สามสิบบวกแต่แนมเบิ่งสี่ร้อยสามห้า
อ่า
แม่นี่ หนาอ่างไง
ครับ
เงา
ตามนี้แล้วครับ
ลูกตัวผู้ในท้องบ่แน่ใจว่ามีบ่มี
แม่นเอาไปสอดเอาคันจากชั่วครับ
เนาะเอาตามนี้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอายุก็ประมาณหกปีพี่น้องตัวนี้
ครับ เป็นตะเลี่ยงอยู่ดอก
ตัวนี้ก็พอเอาไปพัฒนาได้ง่ายอยู่ตัวนี้เอ้าปล่อยหน่อยปล่อยไหลในตัวนี้โคมนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับ กับในห้อยรถเพิ่นพี่น้องเอาขอเบอร์โทรไว้ก่อนเนี่ยในห้อยรถ เบอร์ศูนย์
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์สามเก้า
ครับ
หนึ่งแปดศูนย์ห้าครับ
บ้านเพิ่นก็อยู่บ้านไอ้ยังก็ฮือมา
โนนบ้านป่าครับ
โนนมันป่าตำบล
หนองหลวง
อำเภอเฝาไร่จังหวัด
หนองคายครับ
หนองคายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องสิมาก็มาเส้นเส้นยังก็คือเส้นพ้นวิสัย
ครับ
ประมาณสิบกิโลนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
ครับมาเส้นเฝาไร่นะพี่น้องง่ายดีเดี๋ยวมาเบิ่งโคมแรกแหกหมานพี่น้องมื้อนี้เอาตัวใดก่อนเฮา
เอาแม่เข้าหนึ่งแดงครับ
เอาไป มื้อนี้มีสายควายงามมานำบ่ครับมื้อนี้
ครับคนงามก็มีครับ
ลูก ลูกลูกพ่อใดฮึ
ลูกเก้าเจริญครับ
โอ้เก่าเจริญอยู่ในท้องบ่หรือว่าออกแล้ว
อยู่ในอยู่ในท้องครับเก้าเจริญแต่ว่าผู้ออกแล้วนี่เป็น
อยู่ในท้องเนาะ
เป็นทับตัวมาอันร้านเบิ่มว่าสั่นเพิ่นว่า
อืมตัวนี้บ่
บ่ครับอยู่อยู่ทางทัดไปครับทางหลัง
โอ้ข้างหลังพุ่น เอาเอาตัวนี้ก่อนเนาะใส่ลูกเพิ่นตัวใดได้ลูกเพิ่น
อันนี้ ครับอันนี้โค้มสามครับนี่
โอ้เนี่ยพี่น้องคมสามเด้อครับเด้อ
โค้มสามผู้นี้ลูกแม่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แม่
ตัวนี้ ตัวนี้แม่ตัวนั้นบักเถิกเนาะ
แม่นครับ
ได้สามอาทิตย์นึงยังบุนี่ครับนี่
บ่ท่านถึงดอกครับ
ประมาณสองอาทิตย์เนาะครับเนาะ
แม่น
ห้วยสิจอยเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง
จอยครับ
ช่วงนี้หนาแรงหญ้าบ่มีนะครับเนาะก็มีแต่เฟี้ยงเนาะ
กล้วยผู้เฒ่าเลี้ยง กล้วยปีละลูกซ้ำบัดนี้
เออให้ลูกดีอยู่พี่น้อง ผมว่าสูงร้อยสามสิบเอาวัดเบิ่งให้พี่น้อง
วัดเบิ่งจังน้อยเนาะครับเนาะ
วัดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ ตัวนี้คมสามนะพี่น้องเด้อเอื้อยเพิ่นตัวเมีย
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยววัดจะเข้า
ยศลูกยศ
วัดข้าวเดียววัดข้าวเดียว
เออวัดความสูงลูกสิขวด นางงามให้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวัดนะ
ยศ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  ไปเกือบร้อยยี่สิบเก้า
เดี๋ยวครับเบิ่งเอาไหมครับ
ยืนตรงลูกยืนตรงเร็ว เมื่อร้อยสามสิบพี่ได้เนี่ย
ได้บ่ทันบ่
ได้อยู่ร้อยสามสิบ
ครับผมก็ว่ามันร้อยสามแล้วนี่
ร้อยสามสิบพี่น้องตัวนี้โคมสามครับ
ครับร้อยสามครับ
มีเอื้อยครับน้องตัวผู้
ครับ
เนาะขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ผมสาม แมน
มีแค่นั้นพี่น้องซื้อขายกันบ้านๆเนาะครับเนาะ
สูงร้อยสามสิบ
บ่ทกบ่ถอนบ่หยังตัวเนาะ
บ่ครับบ่
ให้ให้ให้ปีละลูกพี่น้องนี่ครับนี่
กล้วยปีละลูก
ครับ คร่าวๆประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นเป็นสัตว์เพิ่นก็สิทับได้มั้งนี่ผมว่านี่เนาะ
เจ้าของเพิ่นว่ามันมันขึ้นอีกแล้วครับเป็นสัตว์อีกแล้วว่าซั่น
เนาะ
ลูกน้อยๆนี่ผมก็เงือดอยู่
ลูกมึงน้อยๆเป็นสัตว์ล่ะพี่น้องเอ้ยแล้วแต่ตัวได้บางตัวก็ปีเป็นปี โอ้เพิ่นนี่เขาท่าครับท่าอ้าวปล่อยเท่าไรครับเดี๋ยวคมแรกนี่ครับ
ตัวนี้ห้องไว้เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองต่อรองกันได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับได้ครับ
เงาพอเลี้ยงอยู่พี่น้องนี่เอาไปพัฒนาต่อได้
มา สูง
เอาผ่านไปคมแรกแหกมันพี่น้องคมสาม
ครับ
ต่อไปทางไหนล่ะบัดนี้
ผู้นี้ครับนี่
อ่ะมาบอก
แม่นางหน่อยนี่
แม่นางหน่อยเนาะ
ครับ
แม่นางหน่อยตัวนี้ก็อยู่ว่างสิบเดือน
ครับ
ท่านแม่นได้เนาะ ประมาณเม็ดหนึงแหละพี่น้องเนาะคร่าวๆเนาะ
ครับ
ตัวนี้พี่น้องเพิ่นคร่าวๆเอาปล่อยตัวใดตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้สักสี่ครับ
สองหมื่นสี่พี่น้องนี่ครับนี่
ครับสองหมื่นสี่
อ่าโอเคต่อไปบานตัวทั้งในบัดนี้
ครับ ผู้เป็นตาเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนี่ผู้น้อยนึงนี่ครับนี่ผู้ใหญ่ตัวนี้
เอาไปเรื่อยๆนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็แม่นางน่าจะได้สองปีแล้วพี่น้องมันท้องไปคือครับนี่
บ่ครับบ่บ่เดี๋ยว
โอ้หยุดลูกหยุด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 
ผู้นี้หูครับจับได้บายได้อยู่บ่ได้มัดจักเทื่อดอกนี่
ครับ ตัวนี้ก็จะวางเม็ดเศร้า
ครับ
เม็ดเศร้าหาได้บ่นี่ครับนี่
บัดเบิ่งบ่ครับ
งานวัดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งค่าเพิ่นอยาก งบหน่อยงบจักสามหมื่นจังซี่อยาก
งาน
อยากไว้เลี้ยง พอมีหมูปากหมูเว้าหมูคุย ผมว่าเม็ดยี่สิบห้าได้นี่หรือเม็ดเศร้า
ร้อยเท่าสี่ครับ
เออร้อยเศร้าสี่พี่น้องนี่
บ่ฮอดเท่าห้า เท่าสี่
ประมาณปีครึ่งไปหาสองปีผมว่านี่เนาะ
ครับ
บ้านบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยคุยขอบบ้านบ้านเอาเท่าใดเอาในห้อยรถนี่
ตัวนี้ห้องไว้สามสิบสี่ครับ
สามหมื่นสี่
ครับ
ต่อรองกันไหนคือเก่า
ครับต่อรองกันได้ครับ
อ๋อซุ่มนี่ปล่อยบ่ซุ่มนี่ติดกันนี่
บัวครับตัวนี้ยังครับยังตัวนี้
ยั่งเนาะ อู้เนี่ยก็ยั่งบ่คุณ
อันพูดนั้นเอาสุดท้ายถ้าพูดนั้น
เออเอาสุดท้ายเอาโอเค
สุดท้าย ตั้งปีก่อนครับตัวนี้
ไปเรื่อยๆพี่น้องสิบจักโตกับมื้อนี้ครับ
มือนี้สิบสามตัวครับ
สิบสามโต
ครับ
เอาเอาตัวนี้มานี่ โอ้ไปไกลเงื่องหางกันเลยเพิ่นนี่ก็ขุ่นอยู่เลย
ผู้นี้หูแห้งหูแห้งครับผู้นี้
เอา วัดความสูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ผู้เพิ่นเบิ่งใน YouTube นี่ถ้าบ่ มีความสูงเขาเจ้านึกบ่ออกเลยเด้
ครับตัวนี้ยาวเป็นตะเลียงอยู่ดอกผู้นี้
ถ้า ครับ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามพี่น้องตัวนี้
ร้อยยี่สิบสาม
อุ้ยมาใกล้กันเลยไม่ล่ะเนาะเออขุ่นคู่เงา
จับบ่ได้เงื่องหางอย่างเดียว
เงาเงาคนนี้ปี
ครับ
เครื่องขั้นที่ได้เนาะ
แม่นครับ
ประมาณนี้พี่น้องอายุเพิ่น
ฟันหน้าฟันหลังก็มีอยู่นี่
ครับ
หูโพด
เท่าใดเอาตัวนี้เอา
ตัวนี้ห้องไว้สามสิบหกครับ
สามหมื่นหกพี่น้องตัวนี้ เอางามอยู่โอ้ยยังสิไม่ย่างหากันอยู่ ไปต่อเอาตัวได้ต่อบัดนี้
<laughs> บุญครับไปแม่ม่านมาที่นี่
ไปเบิ่งคุย
นี่ละ
คุยแม่ม่านพี่น้องวันที่ออกแล้วมั้งเนี่ยเมืองอ่างไงล่ะครับนี่
ครับใกล้แล้วละ
ครับสูงเท่าใดผู้นี่เนาะ
ตัวนี้ท่านในวัดอยู่
ข้อบ้านๆแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับพ่อบ้านบ้านนี่แหละ
ในท้องเพิ่นน่ะนะ
แม่น ตลาดวัดจะเข้านี่
เอา วัดลองเบิ่ง หยุดลูกหยุด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ฝนตกอิหยังก็ดอกม่วงบ่เขาเอิ้น
ครับ ร้อยเท่าสามครับ
ร้อยยี่สิบสามพี่น้องตัวนี้ ลูกเพิ่นมีลูกยักตัวเหรอครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
โอ้ก็สิอยู่ว่างสามปีกว่าเนาะ
ลูกแรก ครับกล้วยแม่สาว
ประมาณสามปีกว่านะครับเนาะ
ครับนี่เบิ้งเอาหมุนนี่เพิ่นเบิ้งนั่นล่ะ
อ่าม้วนในเบิ่งลูกแล้วค่ะ ไป เที่ยวทางอื่น เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับก็พอเลี้ยงอยู่ดอกมันม่าน
ครับพ่อเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านๆครับเท่าไดเอาตัวนี้แม่มัน
ตัวนี้ห้องไว้ที่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองแม่มันพี่น้องนี่
ครับ เอาไปกินน่องรถอันนี้
เออสิออกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ทางไหนอีกบาทนี่เฮา
พุ่นครับอยู่ฟังพุ่นบัดนี่
เดี๋ยวพาไปฟังท่านพี่น้องบาทนี่ สี่หมื่นสอง โอ้ท้องใหญ่แล้วท้องใหญ่แล้ว
ว่าไป หาแม่ดูไป
แม่นี่ยาวพี่น้องแม่นี่ อุ้ยอย่าไปยังหากันเถอะ พี่น้องสิมืดก็ว่าจักไงดิ
นี่แหละ
ตัวนี้ ตัวนี้อ่างใหญ่ อ่างใหญ่พี่น้องนี่อ่างยางจังหน่อยเดียว
นั่งละ
อ่างใหญ่ ยาว อายุจักปีแล้วบ่ครับนี่
อันนี้มาลูกสามแล้วครับนี่ จักปีคือกับลูกสามนี่
โอ้ประมาณหกปีเจ็ดปีบ่เกินนี้
เบิ้ง เบิ้งบักเบิ้งบักเขามันมีสามบักไหมเขาสิวางใส่
ครับเอาวัดเพื่อนสูงพี่น้องเพื่อนเมือง
ละวัดจะเข้านะ
ลูกเพิ่นนี่ตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ตัวผู้เมียมีท้อง บ่ครับเมียเพิ่น
แม่นี่ บ่มั่นใจครับ ยามมันท้องว่างอยู่ดอก
โอ้ เมียนี่บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเลย
มันบ่มีควายเถือก บ่มีควายเถือกอยู่คอกนะครับร้อยสามสิบเท่าใดครับนี่
ครับ ร้อยสามสี่ ประมาณร้อยสามสี่ร้อยสามห้าพุ่นแล้ว
แม่นบ่ครับ
ครับประมาณเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณสามห้าหรือดอกนี่
ครับ
กันตามนี้ปะ
สามสิบบวกแต่แนมเบิ่งสี่ร้อยสามห้า
อ่า
แม่นี่ หนาอ่างไง
ครับ
เงา
ตามนี้แล้วครับ
ลูกตัวผู้ในท้องบ่แน่ใจว่ามีบ่มี
แม่นเอาไปสอดเอากันอยากชั่วครับ
เนาะเอาตามนี้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอายุก็ประมาณหกปีพี่น้องตัวนี้
ครับ เป็นตะเลียงอยู่ดอก
ตัวนี้ก็พอเอาไปพัฒนาได้ง่ายอยู่ตัวนี้เอ้าปล่อยหน่อยปล่อยไหลในตัวนี้โคมนี่
โคมนี่เนาะ
ครับ ร้อยสามห้า
โคมนี่ห้องไว้แปดสิบแปดครับ
ร้อยสามห้าก็อยู่ แม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูกลูกเถอะ
ร้อยสามสี่ร้อยสามห้าแปดสิบแปดนะครับเนาะ
ครับแปดสิบแปดลูกเราก็ใหญ่เติบเลยเด้
ครับมากกับมาต่อ
แม่นครับต่อรองกันเอา
โอ้ตัวนี้ยาวพี่น้องนี่เหมาะที่จะไปเลี้ยงอยู่ผู้ใดมีเงิน
เอาครับ อืม
วางแปดหมื่นกว่านี่ครับนี่
กันบ่ไกลกันคักก็ไปส่งให้ฟรีบ่ยาก
ครับร้อยกิโลเนาะ
ครับ
ตัวนี้ปลาครับแก้วอีกต่างหากนี่เอาไปนุรักษ์นะครับเด้อ ตัวนี้สูงเท่าไรครับนี่
สูงจะวัดเบิ่งจังหน่อยละวัดจะเข้านี่
วัดวัดความสูงลูกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้ก็ สูงอยู่ได้นี่เนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นนี่ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
เพิ่นว่าทับตัวมาลูกนี่
ลูกทับโตงามส่งคุ้ยงามไป
ทับตัวอัน
หลานของไหนก็
ร้านของอัน
เบิ่มพระลานบ่
เบิ่มว่าซั่นครับร้านเบิ่ม
พี่น้องเนี่ยเบิ่งครับนี่หลานเบิ่มนะครับนี่
ร้อยสามสิบเท่าไหร่ล่ะนี่ฮะ
ร้อยสามร้อยสามสิบพอดี
แม่นบ่
ประมาณนี้ละบวก
สามสิบบวกนะครับ
คันจะบวกบวกนิดๆเบิ่งพี่น้องคุ้ยคุ้ยหน่อยครับนี่งามคักครับนี่หลานเบิ่มนะพี่น้องนี่ตัวนี้
สามสองทะลอง
ร้อยสามสองเนาะประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะครับเนาะในท้องนี่ทับทั้งไหนไปครับนี่
ครับสามสอง ครับ อันนี้ทับเก้าเจริญไว้ครับมี
อ้าวมีใบพี่น้องเพิ่นเบิ่งจักหน่อย
มีใบมีหลอดพร้อมครับ
ใบอยู่เทิงกันบ่
แม่นครับอยืนนี่เบิ่งบ่
โอ้ บ่เอาไว้หั่นละซั่นเดี๋ยวให้พี่น้องมาเอาค่อยมาซื้อเอา
เห็นเนาะครับ ครับ
ทับเก้าเจริญได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนผ่านรอบเนาะ
ผ่านรอบแล้วครับสองเดือน
ผ่านรอบ โอ้งามพี่น้องค่อยหน่อยตัวนี้
งั้นเบิ่งเงาหางหนึ่งครับ
ครับ
งามอยู่นี่
มันไทยเพิ่นมะนาวทัดไปแล้วกันเป็นสายเบิ่มเนาะ
เบิ่งครับมาเบิ่งหาง เบิ่งหางเลยครับนี่
เมียเพิ่นก็งามเป็นหางเนาะ
หางก็งามปานหางมาพอละ
ครับ อุ้ยคักนี่เอาโอเค
ครับ
ปล่อย ห้องไว้เท่าใดห้อง
อันนี้ห้องไว้แปดสิบเก้าครับ
แปดสิบเก้า
ครับมาต่อรอง
หลายกว่าแม่นั่นพันหนึ่งเนาะ
ครับครับ
ซื้อสองในสามตัวนี้เนาะ
คือสองได้สามพุ่นนี่
ครับครับ
มีใบมีหลอด
เอาโอเคเลยอีกตัวสุดท้ายบ่บัดนี้
แม่นครับ
ไปเบิ่งตัวสุดท้ายพี่น้องบัดนี้ ผู้แม่นี่งามนี่แม่แม่ก่อนหน้านี่งาม
ครับ
หนาเงา
ครับเอาไปทับพอดีๆเอา
ครับถ้าพอดีก็คือว่าอะไรอันนี้ก็ร้านเบิ่มมึงเนี่ยการส่งลูกไหม
ครับ
เบิ่มเนาะครับเนาะ
ครับ
ขนาดรุ่นหลานก็ยังงามปานนี้ ตัวท้ายพี่น้องบัดนี้ เขาเรื่อยๆดิงามได้ให้เพิ่นอ้วนจังหน่อยนี่แนมนี่ตัวนี้พี่น้องนี่
นั่นครับ
เขาเรื่อยๆให้อ้วนจังหน่อยมีเนื้อมีหนังนี่โอ้ยควบเหมือนแสนเลย
กาว่าเดือนหกพุ่นละจังสิจังสิให้เราอ้วนเดือนนี้คือสิบ่อ้วนให้ผมดอกผมเบิ่งอยู่นี่
ครับ
เกี่ยวง่ายเงินรถ
เงาความ เพิ่นบ่ทันขายเพิ่นว่าเลี้ยงให้มันอ้วนก่อนพี่น้องเอาตัวสุดท้ายพี่น้องบาทนี่
อันนี้โคมโคมสุดท้ายครับ
ฮะยังมีอีกบ่
ว่าว่านี่ละ
โอ้นี่ลูกเพิ่น
นี่ลูกเพิ่น
เดี๋ยวนี่ลูกเพิ่นพ่อบ้านๆบ่ครับลูกเพิ่นก็เลย
ครับพ่อบ้านๆเลยครับ
ตัวนี้พี่น้องนี่น้อยมีเนี่ยเนี่ยเห็นบ่น้อยนี่น้อยนี่
ลูกเพิ่นเป็นตัวเมีย
ลูกตัวเมียสีกลมกลืนกับอันนั้นคันแท้หน้าเลยพี่น้องเลยนี่ พี่น้องเห็นว่านี่บ่สังเกตอีหลีบ่เห็นพี่น้องนี่
<laughs>
เอาตัวนี้ว่านี่เอาเพิ่นเอาหาลายเพิ่นเล่มเนี่ย
เอาเอาแม่เพิ่นบัดนี่
ตัวนี้ร้อย ยี่สิบแปด
เดี๋ยวเด้อวัดเหยียกเทื่อกัน
หรือร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าพี่น้องนี่
ร้อยยี่สิบห้า
น่าจะได้ประมาณสองลูกสามลูก
ครับกล้วยยังสด
ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเนาะ
อืมกล้วยยังสดอยู่
ครับ
ส่วนมากสิมีแต่กล้วยโค้งแหละครับมา
เนาะเออบ้านเฮากับประมาณนั้นน่ะหน้าแล้งเนาะ
ครับ อืม
ครับมันจะอ้วนตั้งแต่หน้าฝน
ครับ
ตัวนี้โคมนี่เอาปล่อยเท่าใด
ผมนี่ปล่อยไว้หาห้องไว้หาสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องโคมนี่
ครับ
เอาเหมือดพอดี
ครับผม
แค่นี้เนาะผมกับนายห้อยรถอำลาไปจากพี่น้องไปก่อนปอนไม่คลิปหน้าครับ
ครับ
ขอบคุณนายห้อยรถครับ
ครับสวัสดีครับ
ปอนไม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ